เอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย คุณผู้ชมมี SMS ถามมาเยอะเราก็เลยต้องจัดตามข่าวให้สักหน่อยนึงสำหรับชมพู่อารยานะคะ
ถูกต้อง โอ้โห
ล่าสุดก็มีข่าวไปหลังจากที่เธอเนี่ยไปโชว์ความสวยงามในงานใช่งานเทศกาลหนังของเมืองคานนะคะ
ในเลคาเป็ดไง เมืองคาน
จากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นชมพู่เนี่ยออกงานอีเวนต์เท่าไหร่
ถูกต้อง
เหมือนหายหน้าหายตาไปในจอละครก็ยังไม่มีละคร on air สักทีหนึ่ง
ถูกต้องนะห่างหายไปเหมือนเก็บตัวหรือว่าอะไรยังไงหรือว่ากลัวเพราะกระแสข่าวที่เพิ่งมาจริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วนางก็มีงานทำของนางอยู่เหมือนกันนางไม่ว่างรวมถึงรายการที่นางเป็นพิธีกรด้วย อย่าลืม
โอ้ใช่ใช่หลายอันหลายอัน
ถูกต้องรวมถึงตอนนี้นางกำลังวุ่นวายอยู่กับการถ่ายละครถึง2เรื่องด้วยกันเลยนะประกบพระเอกที่โอ้โหฮอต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 ทั้ง2เรื่องเลยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องแรกเลยก็รักสตรอเบอรี่นั่นเองนะเป็น
อ๋อ ค่ะ
ประกบคู่กับคุณเคนธีรเดชครับผมนะโดยผู้จัดก็คือคุณหน่อยบุษกรนี่แหละครับผมก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคล้ายๆแต่งตัวโอเวอร์คล้ายๆเขาบอกคล้ายๆซีรีส์เกาหลีเลยประมาณนั้นถูกต้องน่ารักน่ารักชมพู่ชอบเล่นอะไรแบบนี้เห็นไหม
อ๋อ ก็แต่งเต็มมาแต่งเต็ม
แต่งเต็มแต่มาอยู่สวนไงอยู่
โอ้ยเก๋อะเมื่อสักครู่นี้เป็นแบบว่าชุดยีราฟอะน่ารักจังเลยอะ
อีจีแล้วใช่ไหม
อยากใส่มั่งอะ
นะมาอีกเรื่องหนึ่งครับผมนะเป็นเรื่องเป็นละครเรื่องทรายสีเพลิงครับผมนะพี่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนั้นก็ประกบคู่กับซุปเปอร์สตาร์นะแล้วก็เป็นคนที่ดังที่สุดเลยนะพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิจใจแล้วก็คุณชาคริตแย้มนามนั่นเองรวมไปถึงคุณอาเล็กธีรเดชด้วยในละครเรื่องทรายสีเพลิงครับผม
โอ้โห ใช่แล้วค่ะละครแน่นคิวถ่ายแน่นขนาดนี้แต่เธอก็ไม่ว้ายมีธุรกิจส่วนตัวนะจ๊ะตอนนี้คนไปหากินเยอะมากเต้าหู้กระป๋องคนบอกเอ้ยอะไรอ่ะเขาแบบเขาก็อยากไปลองชิมดูปรากฏว่าหายากในเมืองไทยเนี่ยแทบไม่มีเพราะว่าได้ข่าวว่าเธอเนี่ยทำส่งออกเมืองนอกแล้วก็กำลังขายดิบขายดีเนี่ยเป็นกระป๋องแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติจะอร่อยแซ่บเวอร์เป็นรสของอารยาขนาดไหนนะคะอ่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นการแบบว่าเป็นการประยุกต์แบบอาหารอะไรเงี้ยที่ทำให้ทานแล้วไม่อ้วนอะไรประมาณนั้นธุรกิจของนางก็รุ่งละครนางก็รุ่งโอ้โหความรักของนางก็โอ้สุดฤทธิ์สุดเดชเลย
นั่นน่ะสิ ค่ะ
นะอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ชมพู่จะว่ายังไงนะงานอีเวนต์ทำไมถึงไม่ออกครับผม
ตอนนี้ก็ไม่เดินหน้ารับงานอีเวนต์นะ <laughs> ไม่ใช่ อีเวนต์ไม่ได้รับเลยตอนเนี้ยจริงๆคือตอนนี้คือมีแต่ไปแต่งานลูกค้า
อือฮึ
ค่ะก็คือเนี่ยงานเปิดตัวของลูกค้าอะไรเงี้ยงานที่แบบเป็น เรียกว่าเป็นพันธะที่เราแบบว่าต้องทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อีเวนต์ตอนนี้คือห่างเลยไม่เพราะว่าไม่มีเวลาตอนนี้จะนอนยังวันละประมาณ4ชั่วโมงเองช่วงเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวว่าสัปดาห์นี้ก็คือเปิดเดือนหน้าเปิดกล้อง2เรื่องแล้วค่ะก็เวลามันไม่เหลือแล้วอ่ะก็มีคนรักสตรอเบอรี่แล้วก็ทรายสีเพลิงค่ะ
อืม อืม อืมก็แล้วสตรอเบอรี่ถึงไหนแล้วคะพี่
ประมาณ 40% ส่วนทรายสีเพลิงเขาก็เปิดกันไปแล้วแต่ว่าของชมเนี่ยจะถ่ายคิวแรกคือวันเสาร์นี้
อืม แล้วเรื่องธุรกิจล่ะคะพี่มีเวลาดูแลอะไรยังไง
ก็ต้องนอกรอบเอาอ่ะอาจจะไม่ได้เข้าห้องประชุมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือใช้ลักษณะนัดเจอกันนอกรอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
อัปเดตสรุป
อืม
ก็ต้องใช้เทคโนโลยี เข้าช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าเพื่อนก็เข้าใจเพราะว่าเราก็คุยกันตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่เราจะทำด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมเห็นบอกว่าจะส่งออกต่างประเทศด้วย
ส่งแล้วตอนนี้ส่งแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะพี่ผลตอบรับ
ก็ดีค่ะตอนนี้คือที่แน่ๆที่วาง ได้วางแน่ๆก็คือมีฮ่องกงกับสิงคโปร์ค่ะแล้วก็
อือฮึ
กำลังลุยๆกันอยู่อะค่ะเพราะว่าคือทางทีมเขาก็ไปออกแฟร์ไปออกอะไรเงี้ยต่างประเทศตลอดซึ่งเขาก็ได้ feedback ดีอย่างบางประเทศอย่าง
อืม
ล่าสุดก็ไปมาเลกันมา
อืม
ก็ feedback ดีอย่างไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยคือทางทีมเนี่ยก็คือเขาลุยไปเปิดไปตามแฟร์ตามอะไรเงี้ย
อือฮึ
ตลอดถ้า ขายได้ก็ถ้าไปจีนได้นี่ยาวเลยก็
อืมเห็นบอกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะที่จีนเหมือนกับยังไปไม่ได้ยังติดอะไรอยู่หรือ
อ๋อไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของช่องทางแล้วก็เรื่องโอกาสค่ะเราก็ค่อยๆลุยไปหนังต่างประเทศเหรอจริงๆชมไม่ได้อยู่ในเรียกว่าอะไรอะ
อืม อืม
ในสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมที่จะเจอ ผู้กำกับหรือโปรดิวเซอร์หรืออะไรเงี้ยเพราะเราไปทำงานกับทาง L'Oreal ใช่ไหมคะก็เจอแต่ทีม L'Oreal ด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะธุรกิจก็รุ่งความรักก็ราบรื่นเหมือนเดิมนะคะส่วนละครแฟนๆละครที่รอติดตามใกล้ละถ่ายไป 40% สำหรับกลรักสตรอเบอรี่น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้นะคะส่วนทรายสีเพลิงกำลังจะเปิดกล้อง
ยังไม่เปิดกล้องกำลังนะคนอื่นถ่ายไปแล้วยังแต่ยังไม่ถึงคิวนางยังไงก็ติดตามผลงานของนางได้ครับผมเร็วๆนี้น่าจะได้ดูกันครับเอามาถึงอีกหนึ่งข่าวดีกว่าครับพี่ต่อไปอีกหนึ่งข่าวที่แป๊ะซาก็งงเหมือนกันกับตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มเป็นข่าวเลยที่ก็บอกว่าสาวหน้าสวยแต่เป็นนางร้ายนะทางช่อง7โมมีนาแต่งงาน
โอ้ยมีข่าวมาเป็นเดือนแล้วมีภาพออกมาเราก็เมาส์กัน
เถียงกันฉันกับนักข่าวก็เถียงกันเองจริงหรือหลอกดูดีๆนะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนโง่เพราะว่าติดแบบเดี๋ยวนี้ชอบแบบดาราชอบสร้างกระแสหลอกกันอ่ะ
แต่ว่าเราวิเคราะห์ตอนนั้นนะที่มีภาพหลุดออกมาจากบรรดาเพื่อนเนี่ยเหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยเขาบังคับเขาไปเหมือนจัดริมทะเลหรืออะไรสักอย่างแล้วถ่ายแบบถ่ายรูปออกมาแล้วก็บังคับเนี่ยรูปที่หลุดออกมาคือรูปนี้
เนี่ยประมาณเนี้
คุณโจ๊กมาลงนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะบอกเพื่อนเอาไว้ไม่เปิดเผยหน้าของบ่าวสาวแต่ปรากฏว่าก็มีคนไปสืบจนรู้ว่าคุณโมอามีนาเนี่ยเขาไปถ่ายภาพเหมือนแต่งงานแล้ว
ย ถ่าย wedding เลยประมาณนั้น
กับ สาวหล่อหรือว่าทอม
เป็นทอม
ที่เป็นกระแสก็คือเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นทอมคนก็เลยงงว่าเอ๊ะแอบไปแต่งงานกันเหรอแล้วปรากฏว่าเมื่อเดือนก่อนที่เป็นข่าวแล้วนักข่าวเราโทรหาเนี่ยคือน้องโมอามีนาไม่รับสาย
ถูกต้องครับผม
เราก็เลยคิดว่าแบบอุ๊ยจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยสุดท้ายเนี่ยยอมเปิดปากยอมเจอนักข่าวแล้วนะ
ครับผมนะพร้อมกับควงคนนี้ออกมาเลยนะคนนี้นะแป๊ะซาคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเห็นในมหาวิทยาลัยบ่อยๆรวมถึงสาวมัวมีนาด้วยเพราะเราเรียนมหาลัยเดียวกันนางไม่เคยคิดว่านางจะมาโคจรกันเลยนะแล้วก็คนนี้นะทอมคนนี้เขาชื่อแคท
ค่ะ
ชื่อคุณแคทเขาบอกว่ารู้จักกันมาประมาณ8 ปีแต่ฉันคำนวณแล้วเนี่ย
โอ้
มันไม่ใช่มันไม่ถึง
เอาจะไปรู้เขาได้ยังไงเขาอาจจะคบกันมาก่อนที่เธอจะรู้จักก็ได้ปะสา
มันไม่ถึง ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงก่อนหน้านี้นางก็คบกับผู้ชายคนหนึ่งที่เล่นละครด้วยกันน่ะชื่ออะไรคุณพอตตี้พอตเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
หรือเขาอาจจะคบ